ตอนเด็กแค่ขี่จักรยานก็มีความสุขได้พอเป็นผู้ใหญ่มันก็ต้องเป็นมอไซค์สิถึงจะมีความสุขกว่า
ยิ่งถ้าเป็นรถในฝันนะครับ ยังไงเราก็อยากจะขี่มันให้ได้มากที่สุด
One Day Trip วันนี้นะครับ ผมก็จะไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ จริงๆก็คือจะแวะไปเยี่ยมพ่อกับแม่แหละครับผม จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เดินทางไปด้วยสายเอเชียได้นะครับ ก็ผ่านอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็ชัยนาทนะ ปกติแล้วผมก็จะไปเยี่ยมพ่อกับแม่เกือบทุกเดือนนะครับ ผมแต่ว่าก็จะเดินทางด้วยรถกระบะเป็นหลักนะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกด้วยการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ xadv คันนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้ง cruise control ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะจะตั้งไม่เกินนี้นะครับผม เดี๋ยวในช่วงรถว่างๆเราก็จะเปิด cruise control ไปนะ เพราะว่าเส้นนี้จะมีด่านด้วยนะครับ ด่านตรวจจับความเร็วนะครับ น่าจะช่วงอ่างทองนี่แหละจำไม่ได้นะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาทอ่าตรงไปด้านหน้าก็จะเข้าสู่ตัวเมืองชัยนาทแล้วครับ วันนี้โชคดีครับไม่เจอด่าน แต่ถึงเจอก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมขับขี่ตามกฎหมายกำหนดนะครับ การขี่ตามกฎหมายกำหนดก็จะทำให้เราปลอดภัยนะครับ ที่แน่ๆคือปลอดภัยกับต่อกระเป๋าตังค์เราแน่นอน ครับด้านขวาของผมคือสวนนกชัยนาทครับนี่เลย ถ้าตรงไปเราก็จะเข้าสู่ตัวเมืองชัยนาทครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาไปต่อทางนครสวรรค์นะครับ แต่ว่าไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวออกอีกทีนะครับ ตรงไปด้านหน้าก็มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์นะครับ แต่ว่าผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อำเภอวัดสิงห์นะครับ ซึ่งอำเภอวัดสิงห์ก็จะเป็นรอยต่อติดกับจังหวัดอุทัยธานีนะอำเภอหนองขายอย่าง ชื่อแปลกๆไหมอำเภอหนองขายอย่าง แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตอนนี้คือน้ำเยอะมากนะ นี่ น้ำนี่คือล้นตลิ่งเลย ปีที่น้ำท่วมรู้สึกว่าร้านตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยท่วมไปหมดเลยนะ หายไปทั้งลานเลยตรงเนี้ย ผมจำได้ที่เคยมาอยู่ แล้วเวลากลับมาบ้านทีไรนะครับ บางทีผมก็จะติดรถ ซี อาร์ เอฟ อ่ะท้ายกระบะมาด้วยนะ ก็เอามาขี่เล่นในทุ่งนาครับ แต่วันนี้เราเอา xadv มา เช่นเคยเราก็เอา xadv มาลุยเหมือนเดิมเนี่ยเน้นสนุกแล้ว มันเป็น Touring Adventure นะ Adventure นิดหน่อยมันก็พอลุยได้แบบนี้เนี่ยข้างหน้าเวฟยังไปได้อะ xadv ต้องไปได้เหมือนกัน เกรียนใหม่ครับซนตามสไตล์อยู่แล้วนี่รถ Adventure โอ้ยขี้ควายเยอะเฮ้ยลืมลืมมันต้องเปลี่ยนเป็นโหมด G ก่อนแหม นานๆที่ใช้ทีนะ นี่ขึ้นคันนาไปเลย
นี่นะครับ ทุ่งนาที่บ้านผม ท้องฟ้าสวยมากเลย แหมวันนี้อาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่าเมฆลักษณะนี้ก็คือสวยงามเหมือนกันนะ อืม แสงสอดส่อง นี่ธรรมชาติครับ ต่างจังหวัดบ้านเรา กลับมาทีไรก็นึกถึงความทรงจำตอนเด็กทุกทีนะครับ